หากเคยเจอปัญหาเหล่านี้ต้องรีบหาบริษัทรปภ.เพื่อจ้างโดยด่วน ความปลอดภัยนะคะ เป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากให้เกิดขึ้นกับตนเองและทรัพย์สิน หากเป็นบ้านเรือนที่มีคนเข้าออกตลอด มีเพื่อนบ้านคอยเป็นหูเป็นตาให้ ก็ยังพอที่จะสบายใจได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นโรงงาน อาคารสำนักงาน หรือโครงการหมู่บ้านที่ส่วนใหญ่นะคะ ลูกบ้านเนี่ยก็จะออกไปทำงานกันตามเวลา แล้วดันเจอปัญหาที่กำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ แนะนำว่าเจ้าของควรรีบหาบริษัทรปภ.นะคะ เข้ามาช่วยดูแลเป็นการด่วนค่ะ หนึ่งนะคะ โดนขโมยยกเค้าหรือมาปล้นเอาทรัพย์สินออกไป แค่โดนยกเค้าหรือขโมยของครั้งเดียวนอกจากเสียดายทรัพย์สินแล้วยังรู้สึกเจ็บใจอีกต่างหาก อย่าให้ปัญหาดังกล่าวต้องเกิดขึ้นซ้ำหลายรอบ แนะนำนะคะว่าให้ดูรายชื่อบริษัทรปภ.แล้วเลือกจ้างเข้ามาใช้บริการเลยจะดีที่สุด การที่มีเจ้าหน้าที่รปภ.เดินตรวจตาได้บ่อยๆ บอกเลยนะคะว่าปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะสองนะคะ ไฟไหม้หรือไฟฟ้าลัดวงจรภายในตัวอาคาร หากคิดว่าการโดนขโมยของ การโดนปล้น เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้ว วลีอย่างโจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว ดังนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่จากบริษัทรักษาความปลอดภัย จะช่วยคอยเป็นหูเป็นตา และคอยรีบแจ้งพนักงานดับเพลิง เข้ามาให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วค่ะสามนะคะ โดนลักเล็กขโมยน้อยจากพนักงานในองค์กรเอง เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะ ที่มองเผินๆนะคะ เหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก แต่อย่าลืมนะคะว่ามันคือการกระทำความผิดเช่นกันค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ การหาบริษัทรปภ.แล้วเลือกจ้างเจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานตรงส่วนนี้ จะช่วยลดความเสี่ยงและความอันตรายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ และไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันหยุด ช่วยสร้างโอกาสแห่งการเติบโตในทางธุรกิจ พร้อมต่อยอดอนาคตได้ตามที่คาดหวังค่ะ